สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่วงรีวิวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเจ้าตัวไม้ดูดฝุ่นหรือว่าไม้กวาดดูดฝุ่นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนเนี่ยจะเรียกนะครับ เนื่องจากว่าไม่รู้ว่าชื่อจริงๆของมันเนี่ยมันเรียกว่าอะไรกันแน่นะครับ ก็เป็นเทมหนึ่งนะครับที่พ่อบ้านใจกล้าเนี่ยควรจะมี เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าสั่งมาจากทางออนไลน์นะครับ นึกว่ามันจะใหญ่กว่านี้สักนิดนึงนะครับ แต่ปรากฏว่าเฮ้ยกล่องมันเล็กมากเลย ตอนแรกก็เอ้ยงงๆแม่งของจะถูกหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย ก็ที่สั่งมานะครับผมเขาบอกว่าเป็นไม้กวาดดูดฝุ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวแกะกันมาดูเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด2สีนะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวไม้กวาดดูดฝุ่นอย่างนี้นะครับ มันมีหลากหลายยี่ห้อมากเลยนะ ก็ ขึ้นอยู่กับ ว่าท่านเนี่ยถูกใจลักษณะหน้าตาแบบไหนนะครับ ก็ผลิตจากส่วนใหญ่ก็ผลิตจากจีนทั้งนั้นแหละครับนะอันนี้เนี่ย ก็อันนี้มีคู่มือมาให้1เล่มนะครับ ต้องบอกไม่ใช่1เล่ม1แผ่นดีกว่า คือมี2สีนะครับ เจ้าตัวนี้มีสีฟ้ากับสีชมพูนะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ นะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยดีกว่านะ เขียนชัดเจนเลย Made in China นะครับ นี่เห็นไหมเอ่ยฟึบ นี่คือด้านหลังมันนะครับ นี่คือด้านหลังมัน นี่คือ <laughs> นี่คือด้านหน้าเกือบเจ๊งก่อนแล้วอ่ะนี่ด้านหน้านะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ เปิดฝาเพื่อเอาฝุ่นที่เราเก็บเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ นี่อันนี้ตัวฝุ่นเมื่อเก็บเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้ ลักษณะการทำงานของมันก็คือ เมื่อเราไถไปกับพื้นนะครับ คือเจ้าตัวไอ้สองอันเนี้ยสองก้านอันเนี้ยนะครับ มันจะอยู่ด้านหน้านะครับ มันจะอยู่ด้านหน้า ลักษณะการทำงานคล้ายๆกับเจ้าตัว robot ดูดฝุ่นนะครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยขนของมันเนี่ยมันจะเยอะกว่า คือเท่าที่สัมผัสนะครับ เท่าที่สัมผัสเนี่ยขนมันเหมือนกับเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นเลยนะครับ เครื่องดูดฝุ่น robot ดูดฝุ่นนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว robot เนี่ยแปรงของเขาเนี่ยมันจะยาวกว่า แต่ตัวนี้เนี่ยแปรงมันจะสั้นกว่านะครับ แล้วก็มีความถี่มากกว่านั่นเอง เพราะว่าไอ้ตัวนั้นน่ะผมเข้าใจว่าถ้ามันทำกว้างมากอย่างเงี้ยมันจะกินแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าเนี้ยมันไม่ต้องใส่ถ่าน มันใช้แรงคนนะครับ มันก็เลยทำให้ว่ามันสามารถที่จะทำถี่ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดคุณหมุนด้านซ้ายเนี่ยด้านขวามันก็จะหมุนตามไปด้วยนะครับ นั่นเอง ถ้าหมุนเฟืองตรงนี้นะครับ ถ้าเฟืองตรงนี้เนี่ยมันทำการหมุนนะครับ เจ้าตัวที่โกยตรงนี้ด้านหน้าที่อยู่ตรงนี้มันก็จะหมุนตามไปด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหมมันจะสัมพันธ์กันนะครับ ตรงนี้ แล้วตบท้ายด้วยมันจะมีตัวผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ ตรงนี้ที่เอาไว้ดักฝุ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้าตัวผ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะถอดออกมาซักได้นะครับ เป็นแค่ตัว ตีนตุ๊กแกนะครับแปะอยู่ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับผมเข้าใจว่าเจ้าตัวแปรงตัวนี้นะครับเวลาที่เราไถกับพื้นเนี่ยมันจะไปเพิ่มความเสียดทานนะครับก็คือเหมือนว่าพอสัมผัสพื้นผิวเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีความเสียดทานนะเกิดเป็นแรงต้านออกมาอันนี้หนักไปนิดนึง <laughs> เกิดเป็นแรงต้านมาทำให้มันผลักเจ้าตัวเนี่ยก้านเนี่ยออกไปทำให้สามารถที่จะทำความสะอาดได้ซึ่งมันเป็นกลไกที่ถือว่าออกมาได้ชาญฉลาดมากนะครับเจ้าตัวนี้นะก็คือแบบเฮ้ยตอนแรกเฮ้ยมันจะหมุนยังไงวะแล้วมันจะฝืดไหมอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้คือบางทีเนี่ยคุณถูถ้าเกิดมันพื้นลื่นๆเนี่ยมันอาจจะแบบไม่หมุนก็เป็นไปได้นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยคือมันมีเจ้าตัวยางตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับก็คือว่าเวลาคุณวางไว้กับพื้นเนี่ยยางตัวนี้มันก็จะกดลงทำให้เจ้าตัวเนี้ยมันสัมผัสติดกับพื้นนะครับก็ทำให้เกิดแรงต้านอย่างที่ผมบอกนั่นแหละประกอบด้วยไม้นะครับลืมบอกว่ามีไม้ให้3ก้านนะครับตรงนี้แต่ว่าไม้เนี่ยมันก็ต่อมาเป็นก้านเดียวนะครับเจ้าตัวไม้เนี่ยหลังจากที่ต่อมาแล้วเนี่ยจะมีความยาวทั้งสิ้นประมาณ102เซนนะครับ102เซนตรงนี้ก็ทำให้เวลาที่เราทำความสะอาดหรือว่ากวาดถูเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่ปวดหลังนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องก้มมันก็ความสูงขนาดคนเอเชียกำลังดีนะครับตรงนี้เวลาถูไปก็ฟึดฟึดฟึดนะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับ ที่ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็สีสันค่อนข้างสวยงามนะครับเป็นสีชมพูกับสีฟ้าจริงๆผมซื้อมา2สีนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยทุกอย่างเป็นพลาสติกหมดนะครับทุกอย่างพลาสติกหมดก็คือค่อนข้างอาจจะแบบดูแบบไม่ค่อยคงทนเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณใช้ไม่ได้ตากแดดอะไรเงี้ยใช้เสร็จแล้วไม่ได้ตากแดดอะไรเงี้ยก็มันก็น่าจะทนทานอยู่นะครับพลาสติกพวกนี้นะก็งานประกอบก็ถือว่าออกมาได้ดีนะครับไม่ได้กิ๊กก๊อกอะไรมากมายนะครับตรงนี้ก็ maintenance ทำความสะอาดอะไรพวกนี้ง่ายนะครับเพราะว่าพวกนี้ก็สามารถทำความสะอาดได้หมดนะตัวนี้โดนน้ำได้แต่ว่าถ้าโดนน้ำนานๆเนี่ยไอตัวน็อตที่มันยึดเอาไว้พวกนี้อาจจะขึ้นสนิมก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับพวกน็อตพวกนี้อาจจะขึ้นสนิมยังไงถ้าเกิดคุณล้างทำความสะอาดเนี่ยก็อาจจะต้องเช็ดทำความสะอาดให้มันแห้งนิดหนึ่งนะครับจะได้อยู่กับเรานานๆนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ถือว่าสมราคานะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่าค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาเจ้าตัวกล่องตอนนี้เนี่ยตอนแรกผมเข้าใจว่าจะเปิดออกมาเพื่อเอาเศษขยะเทออกมาได้นะครับแต่ปรากฏว่าแค่เปิดช่องเฉยๆแล้วก็เทมันออกมานะครับเศษขยะตรงนี้เศษผงอะไรตรงนี้มันก็จะออกมาตรงนี้แล้วนะครับก็หลักการทำงานเนี่ยง่ายๆนะครับ ขนาดนะครับเขาบอกขนาดเนี่ยตรงนี้เนี่ยใหญ่ประมาณ1ไม้บรรทัดนะครับก็คือ1ฟุต33เซนนะครับแล้วกว้างอยู่ที่ 16.3 เซนเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่มากตามที่มือผมถือนะครับตรงนี้นี่จะเห็นว่าก็พอดี นะครับก็ขนาดกำลังสวยงามโอเคเดี๋ยวเราไปดูมันทำงานตอนกวาดผงสักเล็กน้อยดีกว่านะครับไปตัดภาพไป ก็โอเคครับ ก็จบการรีวิวสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ เพิ่มเติมนิดนึงก็คือเจ้าตัวเนี้ยที่มันกวาดฝุ่นนะครับ มีตัวกลางเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆแปรงแบบแปรงล้างขวดนะครับ แต่ว่าขนเนี่ยต้องบอกว่ามันนิ่มมากทำให้แบบเจ้าตัวฝุ่นเนี่ยมันสามารถที่จะโกยเก็บเข้าไปนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้พื้นเป็นรอยนะครับ เพราะว่าขนเขาดีไซน์ออกมาเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้กระแทกอะไรแรงๆเนี่ยมันก็ไม่เป็นรอยหรอกครับนะตรงนี้โอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ